สวัสดีครับผมแบงค์นะครับผมวันนี้เนี่ยแบงค์ก็พาทุกคนมากินเที่ยวช็อปอีกแล้วครับผมจากที่ห่างหายไปนานอย่างที่พี่โอบเคยบอกไว้เนี่ยว่าผมจะไม่กลับมาแล้วแต่ไม่มีทางฮะยังไงผมก็ต้องกลับมาอยู่ดีครับและเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะนั่นก็คือ Bike for Mom นั่นเองครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยอยากออกมาปั่นจักรยานหรือว่าอยากเลือกสรรจักรยานมาเพื่อแบบปั่นเพื่อแม่หรือว่าปั่นให้ลดโลกร้อนกันนั่นเองนะฮะแต่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะเราควรเลือกจักรยานแบบไหนหรือว่ามีจักรยานแบบไหนให้เราเลือกสรรบ้างนะฮะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน BB Bike นั่นเองนะครับผมที่ร้านนี้นะฮะเป็นร้านนำเข้าจักรยานจากต่างประเทศนะครับผมน่าจะมีหลายแบบให้เลือกสรรมากมายแน่เลยเอางี้ดีกว่าตอนนี้เราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าจะมีจักรยานแบบไหนบ้างนะฮะไปเลย ครับผมเราก็เข้ามาถึงในร้านกันแล้วนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าภายในร้านเนี่ยจะเป็นโกดังขนาดใหญ่แต่ที่สำคัญนะฮะคือในโกดังเนี่ยมีแต่จักรยานอย่างเดียวนะฮะผมไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่จักรยานหลายแบบมากๆซึ่งจักรยานพวกนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าที่ร้านเนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะและประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีจักรยานมือสองมากมายนะครับผมแต่ว่าสภาพเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้จักรยานกันมากเลยผมเห็นนะตอนที่ผมไปเนี่ยก็แบบเวลาเขาขึ้น รถไฟฟ้าใช่ไหมเขาก็จะแบบพับจักรยานปุ๊บแล้วก็แบบสะพายขึ้นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยสามารถพกพาไปได้ซึ่งที่เนี่ยก็มีหลากหลายแบบมากให้เลือกนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยเป็นของมือสองนะฮะแต่ว่า ดูจากสภาพแล้วเนี่ยยังใหม่เอี่ยมเกือบทุกคันเลยนะฮะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีแบบไหนกันบ้างไปไปเลือกดูหน่อย นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนของจักรยานเสือหมอบซึ่งทุกคนจะเห็นแบบเขาปั่นกันบ่อยมากๆที่จะแบบต้องเอนตัวอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่าการที่ ที่จับมันอยู่ตรงเนี้ยเราต้องจับแล้วก็เบรกงี้ผมเคยชอบมากๆเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ ผมอินกับการปั่นจักรยานมากซึ่งแต่ว่าตอนนั้นก็เด็กมากอะไรเงี้ยผมก็แบบชอบหาดูจักรยานแพงๆก็แบบว่าเอ้ยมันมันมีข้อดีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงแต่ผมก็ไม่ได้มีความรู้นะเห็นแบบว่าอันไหนเท่ก็ ก็เซฟรูปมาดูแค่นั้นฮะส่วนฝั่งนู้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจักรยานพับได้ที่แบบว่าคนเรานิยมใช้กันในปัจจุบันนี้เพราะว่ามันพกพาสะดวกแล้วก็สามารถเดินทางไปไหนเอาไปไหนมาไหนได้ง่ายด้วยนะฮะ ซึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อกี้ผมไปสืบสานข้อมูลมาว่าที่นี่เนี่ยแต่ก่อนอะ เริ่มจากการซ่อมรถโฟร์วิวนะฮะ แล้วพอแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็พลิกผันมาเป็นการขายจักรยานแทนซึ่ง พลิกมาหนักเหมือนกันนะฮะจากรถโฟร์วิวกลายมาเป็นจักรยานสองล้อเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่า ครับผมอย่างคันนี้นะฮะ ดี ดี วัน ครับผมราคาก็ สี่หมื่นห้าพัน ครับอันนี้มือสองนะฮะราคามือสองนี่ สี่หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดมือหนึ่งก็ประมาณ แสนกว่าบาทเมื่อกี้เขาบอกมา ก็ ชิคระเบิดอยู่เหมือนกันนะฮะคือคันนี้มันสามารถพับได้แล้วก็เอาไปใช้ในครัวเรือนเลยฮะเอาไว้ปิกนิกหรือว่าไปปั่นสวนรถไฟก็ได้ แต่แพงกันนะเนี่ยฮะด้านหลังผมก็จะเป็นจักรยานที่สามารถแบบพับได้พกพาไปไหนสะดวกนะฮะ แล้วก็คือที่นี่นะฮะบริการซ่อมฟรีนะฮะแต่ว่าต้องซื้อจักรยานจากที่นี่เท่านั้นนี่จะมีอู่อยู่ข้างหลังด้วยบริการซ่อมฟรีเลยไม่ว่าจักรยานคุณเนี่ยจะโดนตะปูแทงหรือว่า ล้อหน้าหักหรือแฮนด์หักอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาซ่อมที่นี่ได้เลยนะฮะซ่อมฟรีเลยแต่ย้ำนะฮะต้องเป็นจักรยานของที่ทางร้านเท่านั้นแล้วก็คือตรงเนี้ยเราจะเห็นจักรยานแบบแปลกๆมากมายเลยเนี่ยยิ่งอันเนี้ยดูดิ อย่างใหญ่ดูดิ ล้อนี่อย่างกับมอเตอร์ไซค์นะฮะใหญ่กว่าอีก จักรยานก็จะมีหลายแบบครับผมจะมีแบบตั้งแต่ล้อเล็กจนแบบใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยที่ร้านเนี่ยนำเข้าจักรยานมา หนึ่งพัน คันฮะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการขายเนี่ยแค่สี่เดือนหมดทั้ง หนึ่งพัน คันเลย ซึ่ง ถือว่าได้รับความนิยมมากๆเลยนะฮะกับการปั่นจักรยานในประเทศไทยเนี่ยซึ่ง ก็ดีฮะการที่คนไทยเราหันมาปั่นจักรยานกันเยอะๆก็ทำให้ลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ รถไม่ติดด้วยอืม นี่เลย อุ๊ยอันนี้แปลกกว่าอีก จักรยานสามล้อ สงสัยจะกลัวล้มฮะมีล้อเยอะขนาดนี้แต่ว่า โซนนี้น่าจะเป็นแบบว่าจักรยานที่เอาไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกับแบบ แม่บ้านหรือว่าคุณคุณยายที่แบบว่าปั่นจักรยานไปช้อปปิ้งที่ตลาดตอนเย็นๆอะไรเงี้ยฮะอืมแปลกดีอะแต่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้นะที่แบบมีสองล้อข้างหน้าแล้วดูโยกได้ด้วย เออ มีแต่จักรยานแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ ครับที่ร้าน บี บี Bike เนี่ยนะฮะก็มีจักรยานให้เลือกสรรมากมายแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีราคาตั้งแต่หลักพันนะฮะจนไปหลักหมื่นแล้วก็ถึงหลักแสนเลยทีเดียว ซึ่งนี่ขนาดแค่จักรยานมือสองนะฮะยังถึงหลักแสนหลักหมื่นได้เนี่ย ก็แสดงว่าแบบมันต้องมีอะไรดีใช่ไหมฮะแต่ว่าที่ร้านนะฮะไม่ไม่ห่วงเลยนะฮะว่าแบบว่าเราจะต้องห้ามลองหรือว่าอะไรเงี้ยคือทางร้านเนี่ยสามารถให้เราลองได้จนกว่าจะพอใจเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยพอเรามาถึงที่ร้านขนาดนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องหาจักรยานที่เหมาะกับแบงค์ใช่ปะ งั้น คือที่เนี่ยมีให้เลือกสรรมากมายต้องขอแบบจี๊ดสุดๆเท่สุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจักรยานแบบไหนถึงจะเหมาะกับแบงค์เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนฮะไปกันดีกว่า อุ้ย <laughs> เดี๋ยวทำเขาพังหมด ไป อ่า นี่ นี่ฮะจักรยานคู่ใจของผมเป็นไงดูเหมาะไหม ล้อนี่อย่างเล็กเลยนึกว่าสกูตเตอร์ เว้ย นี่ยกล้อได้เลยนะฮะ จะบอกว่า นี่แหละจักรยานที่เหมาะกับผมที่สุดครับแล้วก็จักรยานเนี้ยสามารถพับได้แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้นะฮะแล้วก็ ดูเบาะนั่งมีแค่นี้ เบาได้นะ คันนี้นะฮะราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับผม ซึ่ง ดูจากการออกแบบแล้วก็น่าจะมาจากญี่ปุ่นแหละฮะ นี่เขาคิดได้ไงเนาะล้อเล็กขนาดเนี้ย แต่ก็ชิคดี ผมว่า คันนี้แหละ ผมควรจะคู่ครองกับมัน ปั่นเลยนะ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาดูจักรยานแล้วโหหลายแบบให้เลือกสรรมากมายเลยใช่ไหมฮะ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากปั่นจักรยานกันเลยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะฮะสามารถลองได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะฮะตั้งแต่ราคาถูกสุดจนถึงแพงสุดที่นี่ไม่ห่วงครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการหาจักรยานคู่ใจของเราสักคันนะฮะอย่างผมเนี่ยผมก็ได้จักรยานล้อจิ๋วมามาเท่แล้วก็เหมาะกับคนอย่างผมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ใครสนใจที่จะมาที่ BB Bike นะฮะ BB Bike เนี่ยตั้งอยู่ที่วิภาวดี หกสิบ แยกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ แปดโมงนะครับแล้วก็ปิด หกโมงเย็นนะครับผมก็ถือว่ามีเวลาให้เราได้ลองจักรยานกันแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมมานะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย ผมต้องลาไปก่อนแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยใครจะพาไปกินเที่ยวช็อปที่ไหนเนี่ยรอลุ้นกันนะฮะอาจจะเป็นผมก็ได้วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย